สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ 17 ตุลาคม 2567 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน งวดใหม่แล้ว งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 นะครับ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 4 ตัวของแอดฝน งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์กลับมาเดินต่อนะครับ สูตรที่คำนวณได้ก็คือ 1 2 3 4 มีเลข 2 เข้าหน่วยนะครับ หวยออก 662 ทางเดินเลข 4 งวดหลังสุดนะครับ เข้า 2 หลุด 2 ทุกท่านสลับกันเลยนะครับ มีหลุดมีเข้า มีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับ งวดใหม่ สูตรนี้คำนวณได้ 3 4 5 6 นะครับ 3 4 5 6 แนวทางเด่นบนเลขเด่น 4 ตัว วันที่ก็จะอยู่ในส่วนด้านบนนะครับ 1/11/67 ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 2 ตัวรูปแบบนี้ของเจ๊ไลไลพัทยา งวดที่ผ่านมาหลุดไปนะครับ คำนวณได้ 0 กับ 4 หวยออก 962 มี 0 หลุดลงไปล่างนะครับ หวยออกล่างก็คือ 00 งวดใหม่อยู่ด้านล่างนะครับ 1/11 2024 สูตรนี้คำนวณได้ 5 กับ 3 ทุกท่าน 5 กับ 3 ตามนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับ รูปแบบนี้เด่นบนเลขเด่น 3 ตัวพื้นหลังสีแดงนะครับ ยังอยู่กันที่แนวทางของเจ๊ไลไล งวดที่ผ่านมาคำนวณได้ 607 ก็มีเลข 6 เข้าหลัก 10 งวดก่อนหน้านั้นมาครบ 3 ตัวเลยนะครับ งวดที่ออก 665 แนวทางของอาจารย์มี 6 กับ 5 นะครับ 2 งวดหลังสุดเข้าทุกท่าน งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา 1/11 2024 สูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้ 327 นะครับ 327 ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่าน แนวทางของเจ๊ไลไลพัทยา วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ 1/11 2024 ต่อมาครับจะเป็นแนวทาง บนตัวเดียวสายโมนะครับ แนวทางของแอดบิวงวดที่ผ่านมาคำนวณได้เลข9 9ก็เข้าหลักร้อยนะครับหวยออก962งวดใหม่ไปฝั่งทางขวานะครับสายโมเด่นตัวเดียวนะครับงวดนี้เด่นตัวเดียว แนวทางของอาจารย์คำนวณได้เลข7ทุกท่านเก่งได้หมดเลยนะครับถ้าชอบ สูตรคำนวณของอาจารย์นะครับ มาลุ้นกันครับ7จะมาไหม วันที่ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ 1/11/67 ครับ สูตรคำนวณของแอดบิวนะครับสายโมเด่นตัวเดียว ต่อมาครับจะเป็นแนวทางหลักร้อยของแอดรัตนชัยนะครับ งวดที่ผ่านมาอาจารย์ให้มาจริงนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ลงให้ สูตรนี้ของอาจารย์คือใบฝั่งทางซ้ายนะครับคำนวณแล้ว มีเลข9อยู่นะครับเข้าหลักร้อยหวยออก962งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ ร้อยชุด2ของอาจารย์ คำนวณได้1 3 4 5 7 8 9นะครับ1 3 4 5 7 8 9อาจารย์มีแนวทางไม่2สูตรนะครับ งวดใหม่ลงให้สูตรแรกก่อนนะครับก็คือสูตร2วันที่ก็อยู่ในส่วนด้านบนนะครับ1/11 2567ครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางหลักร้อยของแอสซันนะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ก็เข้านะครับมีเลข9หวยออก962งวดก่อนผมก็ลงให้นะครับมีเลข6งวดที่ออก665งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรหลักร้อยสูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้1 2 3 4 5ทุกท่าน1 2 3 4 5ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับใครชอบใครตามสูตรคำนวณของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไป ไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่านนะครับ สูตรคำนวณหลักร้อย ต่อมาครับจะเป็นแนวทาง10บนนะครับของแอดชวโรจน์ วันนี้อาจารย์ให้มานะครับผมก็ส่งต่อแบ่งปันคุณผู้ชม สูตรคำนวณหลัก10ของอาจารย์ได้เลขเด่นทั้งหมด4ตัวนะครับได้9 1 3 5ทุกท่าน9 1 3 5วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ1/11/67สำหรับแนวทางงวดก่อนไม่เจอนะครับไม่ได้ลงให้ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางหน่วยบนเลขเด่น3ตัวนะครับสูตรหลักหน่วยของอาจารย์ สูตรนี้งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ อาจารย์คำนวณได้0 1 2งวดใหม่ได้5 6 7ทุกท่าน5 6 7ใครชอบสูตรคำนวณของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไปครับไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่าน แนวทางหน่วยบนเลขเด่น3ตัว ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่น 3 ตัวนะครับ อาจารย์บอกว่าเป็นข้อมูลสูตรใหม่นะครับ งวดใหม่ครับ สูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้ 2 3 4 นะครับ 2 3 4 สูตรใหม่นะครับ วันที่ก็อยู่ด้านล่าง 1/11/2567 สำหรับแนวทางสูตรคำนวณเด่นล่างผมได้มา 2 ใบนะครับ ใบนี้งวดใหม่คำนวณได้ 7 กับ 8 ทุกท่าน 7 กับ 8 ตามนี้นะครับ สูตรคำนวณส่งต่อแบ่งปันคุณผู้ชมนะครับ แนวทางของแอดชวโรจน์ ต่อมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดกัปตันนะครับ เป็นแนวทางสนบน 2 สูตรนะครับ มาพร้อมกับตัวชน งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ตัวชน 2 ตัวก็คือ 6 กับ 1 นะครับ ก็จะมีเลข 6 ซึ่งเข้าหลัก 10 หวยออก 962 นะครับ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่านอาจารย์ให้มาแล้วนะครับ 1 พฤศจิกายน 2567 สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ตัวชน 2 ตัวนะครับ ก็คือ 1 กับ 7 ทุกท่าน 1 กับ 7 ตามนี้นะครับ แนวทางสนบนมาพร้อมกับตัวชนของแอดกัปตัน ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดกัปตันนะครับ ใบนี้เป็นสูตรคำนวณเด่นล่างเลขเด่น 3 ตัวงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย ผมก็ลงให้ทุกท่าน อาจารย์คำนวณได้ 790 มีเลข 0 เข้านะครับหวยออก 00 งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ เด่นล่างสูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้ 3 5 6 นะครับ 3 5 6 ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง 10 ล่างเลขเด่น 4 ตัวสูตรนี้ผมก็ลงให้นะครับ งวดก่อน แนวทางของอาจารย์คำนวณได้ 0 1 2 4 ก็มีเลข 0 นะครับ เข้า งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรหลัก 10 ล่าง งวดใหม่คำนวณได้ 5 6 7 9 ทุกท่าน 5 6 7 9 มาด้วยกันก็จะเป็นสูตรคำนวณหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยของอาจารย์งวดก่อนผมก็ลงให้ มีเลข 0 นะครับ มีเลข 0 งวดใหม่ได้ 1358 นะครับ 1358 สูตรคำนวณของแอดกัปตัน มัดรวมให้ได้ตามนี้เลยทุกท่าน หลัก 10 แล้วก็หลักหน่วยนะครับ ก็จะได้ 51 53 55 58 61 63 65 68 71 73 75 78 แล้วก็ 91 93 95 98 นะครับ ถ้าไม่มีสูตรใดหลุด ก็อยู่ในนี้แหละทุกท่าน แคปหน้าจอแล้วก็ไปดึงชุดเด่นเอา ต่อมาครับจะเป็นแนวทางหลักหน่วยบนนะครับ เลขเด่น 2 ตัวของแอด ช.ศิลา งวดที่ผ่านมาลงให้เป็นงวดที่ 2 สูตรคำนวณของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ มีเลข 2 นะครับ เข้าหลักหน่วย หวยออก 962 งวดก่อนหน้านั้นก็เข้านะครับ มีเลข 5 งวดที่ออก 665 งวดใหม่ครับ อาจารย์ให้มาแล้วใบฝั่งทางขวา 1 พฤศจิกายน 67 สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 5 กับ 6 นะครับ 5 กับ 6 ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ แนวทางหน่วยบนของแอด ช.ศิลา 1 พย 67 คำนวณได้ 5 กับ 6 นะครับ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุด 2 ตัวบนของอาจารย์นะครับ มีแนวทางมาให้ทั้งหมด 6 ชุดด้วยกัน มี 05 06 15 16 85 แล้วก็ 86 นะครับ 05 06 15 16 85 แล้วก็ 86 ครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างนะครับ เลขเด่น 2 ตัว สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขเด่นก็คือ 0 กับ 1 นะครับ 0 กับ 1 ส่วนเลขชุดที่ให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้น 2 ชุดด้านล่างนั้น ได้ 90 กับ 91 นะครับ 90 กับ 91 ตามนี้ครับ แนวทางสูตรคำนวณของแอด ช.ศิลา 1 พฤศจิกายน 2567 ถัดมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทาง 2 ตัวล่างชุดเต็มของแอดดั่งเม็ดทรายนะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดทุกท่าน ไม่มี 00 นะครับ 7 งวดหลังสุดเข้า 6 หลุด 1 งวดใหม่ก็คือใบด้านบนตรงกลางนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกัน จัดไปทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์มัดรวมก็ได้ตามที่เห็นเลยนะครับ วันที่ก็อยู่ในส่วนด้านล่าง 1/11/2567 ครับ ต่อมาก็ลงแนวทางเลขดับของอาจารย์ไปด้วยเลยนะครับ ใบนี้ล่างไม่มีครับ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้คำนวณได้เลข 4 ก็ผ่านนะครับ หวยออก 00 งวดใหม่ได้เลข 0 นะครับ ได้เลข 0 ล่างไม่มี 0 ใครไม่ชอบเลขดับก็ผ่านนะครับ เป็นเพียงสูตรคำนวณ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดหนุ่มบรบือนะครับ ชุด 2 ตัว 6 ชุดของอาจารย์งวดก่อน มี 00 นะครับ 00 ก็เข้าล่าง งวดก่อนหน้านั้นเข้าบนเข้าล่างนะครับ ถัดไปอีกงวดก็มี 26 นะครับ ไปบน 3 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย 1 พฤศจิกายน 2567 ชุด 2 ตัวของอาจารย์ ที่คำนวณได้ก็จะมี 30 36 39 50 56 แล้วก็ 59 นะครับ 30 36 39 50 56 แล้วก็ 59 แคปหน้าจอให้ไวนะครับ ใครตามสูตรคำนวณของอาจารย์ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดวินะครับ งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย ข้อมูลบนหลุดนะครับ ข้อมูลล่างหลุด ส่วนแนวทางดับบนของอาจารย์ได้ 7 ผ่านนะครับ หวยออก 962 งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ 1/11 2567 เด่นบนของอาจารย์ได้ 9 นะครับ รอง 3 กับ 1 คู่โต๊ดมี 91 93 30 96 เด่นล่างได้ 5 นะครับ รอง 8 กับ 0 คู่ล่างมี 50 58 80 แล้วก็ 89 คำนวณดับบนของอาจารย์ได้ 4 นะครับ ได้เลข 4 สูตรคำนวณของแอดวินะครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆ ข้อมูลเลยครับ